ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดถนนใหญ่นะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับติดถนนใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับของเราเหมาะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราแปลงใหญ่นะครับของเราเนื้อที่46ไร่3งานกับอีก57ตารางวานะครับของเราติดถนนใหญ่เส้น340นะครับ ท่านที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับและติดถนนใหญ่ด้วยนะครับทำเลดีนะครับทำธุรกิจเหมาะเลยนะครับ แปลงนี้ถือว่าราคาไม่เวอร์นะครับที่ดินติดถนนใหญ่นะครับ แต่เนื้อที่เยอะเท่านั้นเองนะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 1,250,000นะครับราคานี้ถือว่าราคาน่าฟังเลยนะครับ ท่านที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับจะทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนทางหลวงนะครับถนนเส้น340นะครับถนนใหญ่เลยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปอำเภอบางปะมานะครับเผื่อท่านใดจะไปทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอนะครับก็อยู่ที่ประมาณ17กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับที่รถวิ่งไปนะครับทางนี้ไปทางอำเภอลาดบัวหลวงนะครับเผื่อเราจะไปซื้อของนะครับที่ตลาดนะครับที่อำเภอลาดบัวหลวงก็อยู่ที่13กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่51กิโลนะครับแล้วก็จากที่นี่นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่52กิโลนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ชอบที่ดิน ติดถนนใหญ่นะครับ ที่เขาเรียกว่าที่ดินมีอนาคตนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับของเราด้านหน้าเราติดถนนใหญ่นะครับด้านหลังนะครับของเราก็จะ มีถนนเลียบคลองนะครับแล้วก็จะมีคลองอยู่ด้านหลังนะครับ มีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับหรือว่าช่วงที่เราซื้อนะครับเรายังไม่ทำประโยชน์อะไรนะครับก็ให้คนเขาเช่าทำนานะครับปลูกข้าวไปก่อนนะครับมีคลองอยู่ด้านหลังนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับนี่ครับหลักเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับหลักหมุดของเรานะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปนู่นเลยนะครับ ครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ130เมตรนะครับไปนี่นะครับ130นะครับ แล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากตัวนี้นะครับเราลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ530เมตรนะครับของเราไปนี่นะครับจะโค้งๆหน่อยนะครับ ครับแล้วก็จาก มุมโน้นนะครับนะครับความลึกนะครับไปถึง ด้านท้ายเหมือนกันนะครับด้านแถบโน้นนะครับด้านแถบโน้นนะครับความลึกจะอยู่ที่ประมาณ430เมตรนะครับแล้วก็ส่วนช่วงด้านท้ายที่ติดถนนเลียบคลองนะครับด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณ130เมตรนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับที่ดินมีอนาคตนะครับในอนาคตนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับแต่เนื้อที่เยอะนิดนึงนะครับหรือว่าท่านใดที่มีพี่น้องนะครับซื้อหุ้นกันไปนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับ รับรองแถวนี้นะครับมีอนาคตแน่นอนนะครับเหมาะสร้างปั๊มนะครับทำธุรกิจต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับราคาถือว่าราคาจับต้องได้นะครับที่ดินติดถนนใหญ่นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ1,250,000นะครับราคานี้ก็ยังต่อรองได้นิดหน่อยนะครับครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตของเราด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่ครับจากตัวนี้นะครับนะนี่ครับแล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวไปนี่เลยนะครับ นะครับจากด้าน นี้นะครับไปถึงแนวเขตของเรานะครับหลักหมุดด้านแถบโน้นนะครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่130เมตรนะครับนี่ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับด้านนี้นะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับความลึกนะครับด้านนี้นะครับจากนี้นะครับตรงไปถึงนู่นเลยนะครับความลึกด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณ430เมตรนะครับ ด้านท้ายนะครับจะกว้างอยู่ประมาณ130นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับและติดถนนใหญ่นะครับที่ดินมีอนาคตนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับราคาไม่เวอร์นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับแล้วก็รอบๆเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงใหญ่นะครับของเราติดถนนใหญ่เส้น340นะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่46ไร่3งาน57ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลสาลีอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมและทีมงานบ๊ายบายขอบคุณครับ